สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อ๋อพี่ใหญ่ลื่นแล้วครับ เอ็น พี อาร์ ครับยุคเก้าสิบ อ๋อฝนตกครับ เก็บงานสักหน่อยไม่ยอมแพ้ ค่อยๆค่อยๆโอ้ <laughs> เสียงครานดังกรดพี่น้อง ฝาส้มมาร้อยแปดห้า เอา เอฟหน้าหลังนี่ก็แปลงเยอะครับนะ เครื่องยนต์เนี่ยจับเอา ซี บี จี ครับฝาส้มหกสูบ แล้วก็คานก็ F นะครับ F หน้าหลังเกียร์ล็อกก็ใช้ได้ อ้าวเบี้ยวด้วยนะ โอ้ อะ เข้าล็อกแล้วพี่น้อง ก็หากินแกขับรถ รถดำคันนี้นี่โอ้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาเยอะแล้วนะ เอาลูกออกหลานมาเยอะเลยครับ ลุยต่อครับ sumitomo sh ร้อยสามสิบขีดหก ตักเที่ยวละร้อย รถดำนะครับร้อย ประมาณร้อยห้าสิบบาทครับนะ เป็นสองร้อยห้าสิบเอ๊ะน่าจะน่าจะแพงกว่านั้นพี่น้อง น่าจะ เที่ยวละสามร้อยมั้งเนี่ยดินนะครับ รถรถขุดเอาไปร้อยหนึ่ง รถดำเอาไปร้อยเอาไปร้อยเอาไปสองร้อย ร้อยแปดสิบในหน้าไปยี่สิบครับ ซี เจ เจ เค เจ็ด วี คายาบ้า <laughs> เอา พอยัง จะไปเทไหน เดี๋ยวคุยกันก่อนครับ ไป อ๋อ meeting กันก่อน meeting กันก่อน จะไปลงที่ไหน อ่ารถดำถ้าเราดูแลดีๆก็ใช้ชั่วลูกชั่วหลานเหมือนกันนะครับ ไปลงไหนไปลงไหน แถวนี้จะทำนี่ครับสวนยางพาราเยอะเลยพี่น้องแล้วก็ทำนาทำอ้อย ทำมันสำปะหลังยูคาลิปตัส นู่นครับ เอา เอายังไง เอาออกตัวแล้วครับ เดี๋ยวแกล้งพี่ใหญ่หน่อยไม่ต้องดันให้ <laughs> เอา หั่งเบิดได้หมอ เอา ลื่นครับมันลื่น เอา หนักก็ไปได้ครับหนัก หน้าดินทรายสวยๆครับ ราคาก็จะแพงหน่อยพานครับ นี่สวนยางก็กรีดยางอยู่ครับตรงนี้ทำนา เฮ้ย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  เดี๋ยวตกหลุมไม่น้องเลย ลื่นได้ครับมันปัดได้ มันฟรีล้อฟรีได้ จะไหวไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบี้ยวพี่น้องเบี้ยว ต้องไปไปตามตามร่องนะ สองสองห้า ฝาม่วง หก เอ็ม หก หนึ่งนะครับ โซไฟเตอร์ โอ้ ใครมาอยู่ข้างหลังเลย จัดเต็มอุ้มครับ สำหรับเด็กชายปิติ ไม่ยอมเลย นี่ฝนตกนะไม่หยุดครับไม่หยุด ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรใส่ฟันแหลมซะด้วย ดูความคล่องตัวครับปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับ ประหยัดเชื้อเพลิงอยู่แล้วครับสำหรับ ซี เจ เจ ซี เจ เจ ก็จะมีใช้อยู่น่าจะอยู่สามค่ายครับ sumitomo แล้วก็ โกเบโก้นะครับร้อยสี่รุ่นสิบเอ็ดแล้วก็ซานี่ครับนะซานี่ก็ใช้ ซี เจ เจ เอ้า เออพลังมาเยอะยัง ต้องเดินดันนะครับอันนี้ ดันให้มันถึงแล้วนี่เออ เออระวังลื่นนะ หัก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 สุดๆเลย เอา ไฟเตอร์ครับเอา เอา ได้ครับได้ผ่านแน่นอยู่แล้ว สู้กันดีครับสู้กันดี ส่วนรถขุดก็ ดูแลครับนะดูแลเรื่องถนนหนทางด้วย ดูแลทุกอย่างไม่ว่าจะขุดตอออกหรือว่าเคลียริ่งออกเพื่อจะวิ่งได้ทำทางนะครับ เวลาตักนะครับตักก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะพี่น้อง ตักหกล้อนี่หนึ่งร้อยบาท ตักหนึ่งร้อยเที่ยวก็ คูณด้วยหนึ่งร้อย ก็คือ <laughs> ก็คือหนึ่งหนึ่งหมื่นเอา อีซูเดก้าครับ จัดจานในย่านนี้โซนสายโทครับนะสายโทบ้านกรวดจัดให้เลย เสี่ยติจัดให้ครับ ตอนนี้ก็อายุอานามประมาณสามห้าอายุสามห้า มีรถขุดเป็นของตัวเองนะครับ ส่วนเรื่องผู้สาวก็ ยังโสดอยู่ครับนะยังว่าง หัวใจผมว่างจะมีใครบ้าง จับจองหัวสารเพิ่นว่านะ อ่ะ ชมไปบนไปกับชาติเจริญทรัพย์นะครับ ค่อยๆตักไปมีลื่นอยู่แล้วครับ ดินไม่เยอะน้องนี่เก็บตกประมาณสัก ห้าสิบเที่ยวรู้เรื่องครับ S U M I T O M O sumitomo จะมีสองหนึ่งศูนย์มาแคนนะสองหนึ่งศูนย์ อ่าถ้า เอฟ หกนี่มาแคนนะถ้าไม่มี F ก็ปกติเอ้า ร้อยเก้าห้า เรียบร้อยต้องดันครับนะ ต้องเดินดันแล้วอ้อ ตัวเดินรถขุดนั่นแรงมากครับ อ๋อ อ่านครับ เออ โอเคครับโอ้แดดออกแล้วน้องแดดออกแล้ว สู้กันจริงๆครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆพี่น้องเราก็ต้องสู้อย่างนี้ สู้อย่างมีชั้นเชิงนะทำอะไรก็ช่างนะสู้ ถ้าสู้แล้วไม่รวยก็ไม่ต้องสู้นะพี่น้อง เราต้องดูนะ คุณต้องขยันขยันให้ขยันให้ถูกที่พี่น้องแล้วก็ให้ถูกต้องตาม อ่า ตามกฎระเบียบด้วยนะครับ เราเราเราสู้งานบางท่านบอกขยันมากเลย อุ้ยขยันมากนะครับแต่ว่าได้วันละ ได้วันละสองสามร้อยนะขยัน ไม่ได้น้องไม่ได้นะอย่างนั้นไม่ได้ คุณขยันปีหนึ่งนี่วันละสามร้อย ไม่ถึงแสนนะน้องปีหนึ่งนะ คุณใช้หมดนะค่าใช้จ่ายใช้หมด เราต้องทำอะไรที่มัน เอออาชีพที่มันมันโอเคบ้างนะ นะครับถ้าทำนาก็ โอ้ทำนาก็พูดยากพี่น้องทำทำพอได้กินนะครับ ถ้าทำขายก็จะยากหน่อยนะครับ ต้องใช้ ต้องเอาข้าวญี่ปุ่นหรือว่าข้าวเหนียว ข้าว ข้าวเหนียวดำมาปลูกครับนะน่าจะโอเค นะ อ้อยก็เดี๋ยวนี้อ้อยราคาก็ดีครับนะอ้อยก็ทำก็ใช้ทุนสูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็สวนยางชาวสวนยางพาราก็ลำบากเหมือนกันนะครับงั้นเราทำอาชีพอะไรก็ช่างเราเราเราทำบัญชีพี่น้อง จากผมไปเห็นเขาเขาทอดไก่ขายข้าวเหนียวเนี่ยโอ้รวยนะ ส้มตำนี่ก็รวยได้พี่น้องลงทุนไม่เยอะนะ ขายลูกชิ้นปลาหมึกอะไรก็ รายได้เขาดีนะ คือคุณขยันวันละสามร้อยแต่เขาขยันเนี่ยวันละพันสองพันวันละ เจ็ดแปดร้อยครับก็ มีมีโอกาสที่จะเติบโตได้ครับนะมันมีอาชีพเยอะอาชีพเยอะนะครับ ว่าจะ ขายของทางออนไลน์นี่ก็ดีครับส่วนรถขุดก็ก็ถือว่าดีนะน้องถ้าบริหารจัดการดีๆนะ แต่มันจะมีค่าเสื่อมค่าซ่อมเนาะเอ้า ร้อยเจ็ดห้าพี่น้อง เออ แม่พลังมาน้อยกว่าเพื่อนนี่ต้องเดินดันหน่อย อ่า มีลื่นครับมีลื่นเออ อ๋อ ผ่านครับ สนใจดูได้ครับ ยูทูบช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับอาชีพมีเยอะน้องมีเยอะมีทุนน้อยก็ลงน้อยครับ คนจะรวยนะช่วยไม่ได้นะครับ คนดวงดี ขายขี้ก็รวยน้องเอ้ยวัดซานเพิ่นว่านะเอา เวลาหมดหมดเวลาครับจบด้วย sumitomo sh ร้อยสามสิบขีดหก ไอ้หนุ่มลีดเวย์ <laughs> หรือว่าไอ้หนุ่ม แดนจากแดนนิเนาครับนะกำเนิดเกิดที่อินโดนีเซียดูแลโดยลีดเวย์ครับนะเอา ผมก็ขอตัวก่อนแดดออกแล้ว เดี๋ยวจะขออนุญาตไปดื่มน้ำปัสสาวะก่อนครับอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ